รสอะไรจ๊ะ
ขายยังไงครับมีอะไรบ้างครับ ขายยังไงครับมีอะไรบ้างครับ
ไอ้ปื๊ดมึงจะพูดติดอ่างทำไมเนี่ย
กะทิ
มีกะทิ
วานิลาค่ะกะทิสตรอเบอรี่
อ๋อสตรอเบอรี่
แหมพูดกับสาวเสียงแอ๊บแบ๊วเลยนะ
งั้น ถ้าคนใหญ่นี้ ขายราคาเท่าไหร่ครับ
30จ้ะ
เอาคนใหญ่ครับ
รสอะไรจ๊ะ
อะไรนะครับ
รสอะไรจ๊ะ
อ๋อรสอะไรจ๊ะ
อ๋อมีไอศกรีม มีหลายรสใช่ไหมครับ
เขาก็บอกอยู่ทำเป็นลืมนะไอ้ปื๊ด
กะทิ ช็อกโกแลต
กะทิเอาช็อกโกแลตก็ได้ครับเอาช็อกโกแลตครับ เอาเครื่องนี้มันเอาไว้ใส่สำหรับอะไรครับขนมปังใช่ไหมครับ เครื่องพวกเนี้ย
ใช่ไหม
อ๋อ
สงสัยแม่ค้าจะเขินลืมใส่เครื่องให้
อายค่ะ
อ๋อปกติสั่งใส่เครื่องใส่ใน
จ้ะ
อันนี้ก็ได้โคนก็ได้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อใส่ครับ <laughs> วันหนึ่งนี้เดินไกลไหมครับ
จ้ะ
อันนี้มาจากประเทศอะไรครับเนี่ย
กัมพูชา
อ๋อกัมพูชา แถวแถวปอยเปตไหมครับ
จ้ะ
อ๋อ ครับ ไอ้รับจ้างขายหรือว่าเป็นของตัวเองหรือว่าอะไรครับ
ไม่ค่ะ
เป็นรับจ้างใช่ไหมครับอ๋อ โอเคครับ ปกติมาขายซอยนี้บ่อยไหมครับ
ขยันถามซะด้วยนะมึงไอ้ปื๊ด
คนนี้เท่าไหร่ครับ
30จ้ะ
30 บาท โอเคครับ ให้40ครับ
จ้ะ
โอเคครับขอบคุณครับ อร่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย ไอศครีม จาก แม่ค้ากัมพูชาครับนะครับเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็มีเลือกหลายโคนนะครับนี่ผม แต่ละโคนก็ราคาต่างกันแต่ผมเลือกโคน30 บาทมาครับ ได้เยอะอร่อยใส่ไส้ก็ได้ครับ อร่อยดีครับ ชุ่มคอ บาทประมาณบาท
ใช่บาท
เอาพี่บาท
จ้ะ
อ๋อ ถ้ารวมหมดก็ประมาณบาทนะ
2,500
2,500
ចា 2500
2500 อ๋อ ที่จูนประมาณบาท
2% បានថ្ងៃ500 600
อ๋อ จุยมาไง
ចា
มาไงใบโรย
500
ฮะ มาไงปรำโรย
ចា
เดอรวยนะ มาไงปรำโรย
ចា
โอ้ มันเจอนั่นนี่
<laughs> ហត់ តែណាដែរ
เหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอะ
ចា
อ๋อ อ๋อ งั้นแน่ลวกบานประมาณไหน
ខ្ញុំលក់មួយបាន50បាត
อ๋อ 50 บาท อันนี้ติดมาพีบาท กัด
រួម
ลุม
ចា
อ๋อ ไงแน่ลุม อันนี้ก็50 บาท
ចា
โอ้ โอเค เนาะ เดี๋ยวนี้ทักทายคนขายไอศกรีมเลยเนาะ วันนี้เขาเพิ่งขายแล้วก็ขายได้รวมกัน 50 บาท เขาเดินขายแล้วก็ขายตามละแวกเนี่ย ก็ค่าจ้างก็วันละ 500 บาทเลยนะครับ แต่เขาเดินขายเนาะ โอเคครับ លក់ជាเด้อ สมัยលក់ជាเด้อ